สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทักนะครับ กับ Channel ILove Openworlds นะครับ และเรายังอยู่กันในเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ แล้วครับวันนี้นะครับ มีอ่าแฟนๆใน Channel นะครับ ถามมาว่านะครับ ไปซื้อปืนนะครับ smartgun แล้วมันไม่ล็อกเป้านะครับ มันเป็นยังไงนะครับทำทำยังไงมันถึงจะล็อกเป้าได้นะครับ ก็ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าการที่จะล็อกเป้าหรือไม่ล็อกเป้าอ่ะมันไม่ใช่แค่ซื้อปืนมาแล้วมันจบนะครับ มันจะต้องมีกรรมวิธีการทำของมันด้วย ซึ่งก็เป็นที่มาของคอนเทนต์ที่เราจะมาบอกกันในวันนี้นะครับ ว่า smartgun ล็อกเป้านะครับ วิธีทำให้มันล็อกเป้าทำยังไงนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นเกมนะครับ เอาละครับ การที่จะทำให้เจ้า smartgun มันล็อกเป้าได้เนี่ยนะครับ มันจะต้องไปติดตั้ง cyberware ครับ ซึ่งเป็นมือนะครับ โดยเจ้ามือนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติทำให้มันล็อกเป้าได้นั่นเองนะครับผม ถ้าเราใส่ smartgun เฉยๆนะครับ แล้วไม่ได้ติด cyberware ที่เป็นมือตัวนี้นะครับ มันก็จะไม่สามารถทำให้เราล็อกเป้าได้นั่นเองนะครับ และวิธีที่จะได้มานะครับ ซึ่งเจ้า cyberware มือที่จะทำให้เราสามารถที่จะใช้ smartgun ล็อกเป้าได้นะครับ มันจะมีอยู่สองวิธีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่งสองวิธีนี้นะครับ จะเริ่มจากวิธีแรกคือวิธีที่เสียตังค์และวิธีที่สองคือวิธีที่ไม่เสียตังค์นะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ คือหลังจากที่นะครับเราได้ไปติดตั้ง cyberware ตามเนื้อเรื่องนะครับ ที่เป็นตากับมือแล้วนะครับ มือที่วิกเตอร์ติดให้เรามาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นมือที่เพิ่มโอกาสนะครับ ให้อาวุธ power หรือกระสุนชิ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถใช้ cyberware ได้ เราต้องไปเปลี่ยนออกเป็นอันใหม่นะครับ ซึ่งเป็น cyberware ที่ชื่อว่า Smart Link นะครับ ซึ่งเจ้า Smart Link ตัวนี้นะครับ การที่คุณจะได้มาคืออ่าช่วงเริ่มต้นเลยนะครับ ให้ไปที่ย่านคนจีนนะครับ ตรงถนนคาบุกินะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้นะครับ เข้าไปหาพี่ล่ำนะครับ เจ้าของร้าน cyberware แล้วคุณก็ไปซื้อมานะครับ ในราคา เก้าพัน บาทนะครับ ชื่อว่า Smart Link นะครับ เป็น cyberware ตัวนี้
It's been a long time.
และมันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ ว่าการที่คุณจะเป็นเจ้าของเจ้า Smart Link ได้นะครับ คุณต้องไปฟาร์มค่าชื่อเสียงนะครับ ให้ได้ สิบสี่
We must settle our accounts
นะครับ ต้อง มีค่าชื่อเสียง
for Sandra Dorset.
สิบสี่ เท่านั้นนะครับ
You did quite well.
เพราะฉะนั้น เนี่ย พอเวลาคุณเริ่มเกมนะครับ
Friend of yours.
อ่า คุณไปฟาร์มเงินนะครับให้ได้ เก้าพัน แล้วมันก็จะได้ฟาร์มชื่อเสียงด้วยพอได้ตรงนี้มานะครับคุณก็เอาไปเปลี่ยนนะครับ ย้ำนะครับว่าการจะไปเปลี่ยนคุณต้องไปเปลี่ยนที่ร้านเท่านั้นนะครับสำหรับ cyberware คุณเปลี่ยนเองไม่ได้นะฮะ พอคุณไปเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับคุณก็จะได้มือ นะครับที่เป็น Smart Link นะครับก็สามารถใช้ อ่าเจ้า พวก อาวุธ auto ต่างๆได้อยู่แล้วนะครับ
What the fuck? Seems I've chosen the quiet life after all.
เอาละครับ วิธีที่ สองนะครับ ที่ผมจะ แนะนำคือคุณ
No blaze of glory for me.
นะครับเล่นไปตามเนื้อเรื่องเลยครับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ไม่เสียเงินเลยนะครับสำหรับการได้มาซึ่งมือ Smart Link นะครับ โดยนะครับหลังจากที่คุณ ผ่านเนื้อเรื่องที่เราได้เจอกับจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์ในหัวมาแล้วเราไปรักษาตัวเรียบร้อยนะครับพอ พูดง่ายๆว่าหลังฉากโลโก้เป็นทางการนั่นแหละครับพอออกมาตรงนั้นแล้วเราเป็นอิสระได้แล้วนะครับมันจะมี quest ขึ้นเยอะแยะใช่ไหมครับ และมันจะมี quest หนึ่งนะครับขึ้นมา ชื่อว่า quest เรื่องงานนะครับ โดย quest นี้นะครับให้เราไปรับ quest นะครับ โดยมันจะมีรายละเอียดของ quest ว่ารับรางวัลจากวาคาโกะครับ ซึ่งถ้าเราจำได้ตอนต้นเรื่องนะครับก็คือตอนเปิดเรื่องมาเลยวาคาโกะจะให้งานเราครับไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมนั่นแหละครับอันนี้คือรางวัลที่เราจะไปรับจากเขานะครับเพราะว่าเขตวัดสันเปิดแล้วก็ไปที่แจแปนทาวน์นะครับหรือ ติ๊กที่ quest เรื่องงานก็ได้นะครับมันจะมีตามทางอยู่แล้วจากนั้นคุณก็ไปเลยครับ
Yes.
พอไปถึงนะครับ
Wakako,
เราก็คุย กับวาคาโกะครับแล้วเขาจะให้เงินเรา
long time no see.
So what brings you here?
เป็นค่าตอบแทนมานะครับ ประมาณไม่ไม่เยอะ ครับสามพัน
We has
กว่าบาทนะครับ
It comes with a fairly ample bonus.
และนะครับเขาจะให้เรา ไปรับรางวัลนะครับ
Go see a Ripperdoc. They'll weave you a dermal imprint that will enable smart gun compatibility,
ที่ Ripper Doc นะ ครับ โดยเขาจะให้พิกัดมาจากนั้นเรา
a Tiger Claw specialty.
ก็ไปครับ จะ warp ก็ได้หรือจะขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ขับรถยนต์ไปก็ได้นะครับ ซึ่งช่วงนี้คุณยังจะไม่มีรถอย่างที่ผมบอกนะครับคุณก็ไปทำ quest มาม่าวันเลสนะครับแล้วคุณจะได้รถมอเตอร์ไซค์ของแจ็คกี้มาใช้ฟรีๆไปก่อน นะครับ ก็เข้ามาถึงครับ เจอลุงคนนี้ครับแคชเชียร์ไรเดอร์นะครับ เราก็เข้าไปคุยนะครับ พอเข้าไปคุยเสร็จปุ๊บนะครับให้เราไปที่โหมดของ cyberware ที่เป็นมือครับ นะฮะแล้วมันจะขึ้นมานะครับว่านี่ครับรอยสักตาประทับผิวหนัง Tiger Claw นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีคุณสมบัตินะครับ ก็คือ สามารถที่จะใช้อาวุธอัจฉริยะได้ในการจับเป้าหมายก็คือ Smart Link นั่นแหละนะครับ แล้วก็ ราคานะครับศูนย์นะครับเพราะมันเป็นรางวัลของเรา นะครับทีนี้ผมจะเทียบให้ดูแล้วกันนะครับระหว่างที่ผมไปซื้อมาใช้ก่อน นะครับกับของฟรีนะฮะมันต่างกันยังไงนะครับ คุณจะเห็นว่าครับต่างกันแค่สีนะครับ ต่างกันแค่สี ส่วนนะครับคุณสมบัติเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ให้คุณสามารถใช้โมดูลการจับเป้าหมายอัจฉริยะกับอาวุธอัจฉริยะได้ อันนี้ก็คือใช้ smartgun ได้นั่นแหละนะครับ อันที่สองก็คือนะครับ ลิงก์ตาปลูกถ่ายของผู้ใช้ระบบอาวุธนะครับ จะสามารถติดตามข้อมูลการมองเห็นแบบเรียลไทม์ได้ ก็คือเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันก็คือราคานะครับ ถ้าคุณอยากได้เร็วนะครับ คุณก็ไปฟาร์มก่อนนะครับ เสียเวลาฟาร์มได้ชื่อเสียง สิบสี่ แล้วก็เสียเงินอีก เก้าพัน กับคุณรอเล่นไปตามเนื้อเรื่อง แล้วมันก็จะได้ อ่า เจ้ารอยสักนี้มานะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลย แต่ได้ช้าหน่อยก็แล้วแต่นะครับ แต่ทีนี้เรื่องความช้าความเร็วมันอยู่ที่ผู้เล่นนะครับ เพราะว่า อ่า การที่คุณจะได้มาซึ่งมือ Smart Link อ่ะ สมมุตินะครับ คุณอยากจะได้เร็ว คุณก็ไปฟาร์ม แต่เวลาฟาร์มของคุณมันก็เสียเวลาเหมือนกัน กับสู้เล่นไปตามเนื้อเรื่อง แต่ไม่ต้องฟาร์ม แล้วก็ไม่ได้ฟรี แล้วค่อยมาฟาร์มเอาทีหลัง ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกของผู้เล่นนะครับ ซึ่งผมเอามาฝากกันนะครับ ทีนี้นอกจากจะเอามาฝากแค่นี้แล้ววันนี้มีของแถมนะครับ ก็คือว่าสำหรับเจ้า smartgun นะครับ ซึ่งใช้ดีมากในช่วงของการเริ่มเล่นนะครับ ผมจะแนะนำแหล่งให้ไปเอานะครับ เป็น sniper อย่างดีเลยนะครับ อาชูรา ซึ่งก็หลายๆคนนะมองข้ามไปนะครับ ก็คือจาก quest นะครับ ที่เราจะต้องไปหาเมลสตรอมนะครับ มันจะมีปืน smart นะครับ เป็น sniper นะครับ อยู่ในพื้นที่ของ mission นี้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะไปมองแค่ของ Chaos อย่างเดียวนะครับ เอานี้เดี๋ยวผมพูดรวมให้นะครับสำหรับเจ้าปืน Chaos นะครับ ตอนนี้นะครับที่เราจะเอาปืนไปจ่อนะครับ หลายๆคนไปดูคลิปมาแล้วบอกว่าให้ฆ่ามันเลยนะครับ แล้วเก็บปืน จริงๆนะครับ คุณสามารถที่จะจ่ายด้วยชิปนะครับ เพื่อที่จะไปปลด quest ของสเตลนะครับ แล้วก็นะครับไปสู้กับมันตรง boss fight นะครับ ซึ่งถ้าพอคุณชนะนะครับ มันก็จะแจกเจ้า Chaos เหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าให้ชนะแล้วอ่ะให้เดินไปที่ศพมันแล้วเก็บมานะครับ แค่นั้นเองนะครับ คุณก็จะได้เจ้า Chaos นะครับ เป็นปืนที่อ่าชาร์จยิงนะครับ เหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับแล้วก็มาถึงเรื่องของเรานะครับ ว่าเจ้าอาวุธนะครับ ที่เป็น sniper นะครับ แบบล็อกหัวเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือจากเหตุการณ์ที่ชุลมุนกันนะครับ เราก็ต้องเคลียร์ศัตรูให้หมดนะครับ
It'll do the trick for you, whatever the trick is. Shit! Shit, shit, shit! Can't stop a vector! They're breaking in! Zero! Cut me a rat! Unload on them, V! Cut loose! Verte, cabrón!
พอเคลียร์ศัตรูหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บนะครับ เจ้าแฟตเฮดไว้กับตัว นี้นะครับ ยังไม่ต้องรีบตามแจ็คกี้ไปนะครับ ให้เดินไปทางซ้ายครับ มันจะมีห้องลับอยู่นะครับ คุณก็เปิดประตูครับ เปิดไปเรื่อยๆ ถึงห้องที่เหมือนเป็นห้องทำงานนะครับ แล้วนะครับ ปืน อยู่ตรงนี้ครับ ในตู้เซฟนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เป็น sniper อาชูราม่วงนะครับ เป็น smart เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปฟาร์มมาแล้ว แล้วก็ไปปลดเจ้า Smart Link มาก่อนนะครับ พอคุณได้อาชูราคุณใช้มันได้เลยนะครับแต่ใครที่จะรอของฟรีผ่านตามเนื้อเรื่องคุณก็เอามาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของอาชูรากันนะครับ ขนาดเป็นม่วงนะครับ อันนี้ผมติดบั๊กอมตะนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นบั๊กมาจากตอนต่อจากเรื่องที่เราไปหนีนะครับ ตอนที่ทาเคมุระพาเราหนีนะครับ แล้วมันยังไม่หายบั๊กนะครับ ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงเด้อเอาละครับ วันนี้นะครับก็นำมาฝากกันแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ยังอยากจะได้ Smart Link มาใช้เร็วๆก็ลองเอาไปทำตามมาดูนะครับ แล้วก็รบกวนนะครับ ถ้าชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนจัดทำด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากดติดตามจะดีมากจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เรายังมีเกมอีกหลายเกมที่ยังรออ่าทำคอนเทนต์ดีๆมาให้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สมควรเก็บเวลาลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ